เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม bleach brave souls เช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นต้องขออภัยด้วยนะครับที่หายไปสักวันสองวัน เพราะว่า เนื่องจากติดงานนะวันเสาร์ อาทิตย์จันทร์จะเป็นวันที่งานเยอะมากๆเลยนะฮะ อันนี้ผมก็ จะมาพูดถึงการ หาเพชร จากด่านจุติกันนะครับ ว่าด่านจุตินั้นสามารถทำเพชรได้กี่อัน ช่วงนี้ก็มีกาชามาแบบ เยอะเหลือเกินจะเอาเพชรที่ไหนไปฟาร์มนะ หลายคนอาจตัดสินใจที่จะไปแหกด่านจุติ แต่จริงๆแล้ว ด่านจุติ มัน ด่านจุติมันก็ได้ดีนะ แต่สำหรับคนที่คิดว่าเล่นมาแล้วจะขายหรือว่า จะกาชาเนี่ยไม่อยู่กับเราหรอกยังไงเราก็ต้องขายเนี่ยผมขอแนะนำว่า ให้เอาจุติเนี่ยเป็นทางเลือกสุดท้าย เพราะว่า คนที่เขาจะซื้อนะ ถ้าเราไปฟาร์มจุติซะหมดแล้วอ่ะคือเขาไม่ซื้อนะ ราคามันจะ ต่างออกไป คือสมมุติว่าราคาเนี้ยราคาดีเลย ราคาดี ราคาเด่น ถ้าเราไม่ฟาร์มจุตินะ เราขายได้500ใช่ไหม แต่ถ้าสมมุติว่า เอ้ย เราไปฟาร์มจุติหมดเกลี้ยงเลยว่ะ หมดเกลี้ยงเลย เราอาจจะขายได้แค่150 200ประมาณนี้เองนะ เราแหกได้ไหม ก็แหกได้นะ แหกได้ตัว2ตัว3-4ตัวนะ แต่อย่าไปเยอะนะ อย่าแหกเยอะ มันไม่ดี ผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับ สำหรับจุติหรือว่าตัวดาวเงินนะ 4ดาวเงิน จะมี2ด่าน ตัวละ2ด่านนะครับ ด่านละ5เพชร ด่านละ5เพชรนะ ด่านละ5เพชร มีทั้งหมดกี่ตัวนะ มีทั้งหมด31ตัวครับ31ตัว เท่ากับว่า1ตัวมี2ด่านใช่ไหม31ตัวก็กลายเป็น62ด่าน การฟาร์มเพชรจากด่านจะได้310เพชรครับ ทั้งหมด เยอะนะ แล้วก็การฟาร์มเพชรจากตัว การฟาร์มเพชรจากตัวนะครับ 4 ดาวเงินจะเท่ากับ ตัว 4 ดาวจะมีค่าทั้งหมด 35 เพชรครับ เพชรที่ได้จากตัวละครนั่นก็คือ 31 ตัวนะ 4 ดาว จะเป็นเพชรทั้งหมด 1,085 เม็ดครับ 1,085 เม็ดจากตัวละครรวมกับ 310 เม็ด จากด่าน จะกลายเป็น 1,395 เม็ด ในเฉพาะจุติ 4 ดาวนะฮะ ต่อไปเป็นจุติ 5 ดาว 5 ดาวเงินนะครับ ไม่ได้มี 2 ด่านเหมือน 4 ดาวนะ แต่จะมี 3 ด่าน ด่านละ 5 เพชรนะ แล้วก็มีทั้งหมด 44 ตัว ด่านละ 5 เพชร คิดเป็นด่านแล้วจะมีด่านทั้งหมด 132 ด่าน เท่ากับ 660 เม็ด แล้วก็จะมีเพชรจากตัวละคร 5 ดาว 5 ดาวเงินนะฮะ จะมีเพชรตัวละ 50 รวมเป็นทั้งหมด 2,200 เม็ดนะฮะ 2,200 เม็ดบวกกับ 650 เม็ดครับ จะกลายเป็น 2,860 เม็ด 5 ดาวกับ 4 ดาวมารวมกันนะครับ ทั้งหมดเลยคือ 2,860 รวมกับ 1,950 ทั้งเพชรทั้งหมดจากจุตินะ ทั้งการฟาร์มด่านแล้วก็การฟาร์มตัวละครนะ จะมีเพชรทั้งหมด 4,255 เม็ด โอ้โคตรดีฮะ ดีงาม 4,000 นี่คือฟาร์มได้จุๆนะ คือแบบเปิดได้จุๆ เปิดกาชาแบบ rate ดีได้หลายกาชา กาชา rate ธรรมดา 10 step ได้ 2 กาชา กาชาแบบ บุญทุ่ม ทุ่มสุดตัวเพื่อกาชานี้ได้ 1 กาชาเลยนะ ถือว่าดีนะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องฝากไว้เท่านี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากด ดูนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ